เช่นเดียวกัน
กลับมานะครับทีนี้
บ้านอยู่ไหน
เมื่อกี้เราค้างคาบ้านอยู่ไหนอยู่ค้าง
บ้านอยู่นวลจันทร์
คาเรื่องว่าที่ว่าไอ้ของที่เป็นนามธรรมต่างๆเนี่ย
ค่ะ
มันส่งผลกระทบอะไรบ้างพี่
เฮ้ยเอาว่ามันทำให้เศรษฐกิจมันอาจจะไหลเวียนในทุกระดับชั้นแต่ในแง่ของมันสมองของคนมันหดหู่ดิคิดอะไรไปต้องแทนที่จะนั่งคิดงานให้ดีอย่างเดียวมันต้องมานั่งคิดว่าแผนป้องกันอีก
อืม ขาดคุณภาพนะ
เพราะว่าคนก็ต้องมาอ้างว่าเฮ้ยถ้าของดีจริงไม่ก๊อปหรอกของดีจริงก็ไม่อย่างนั้นเห็นของดีจริงก็ก๊อปยับอ่ะบางทีมันเราว่ามันมีผลกระทบที่เอาไม่อยู่อ่ะ
ทีนี้
จริงๆในแง่ของคนที่สร้างสรรค์ก็ต้องเสียกำลังใจ
ทั้ง
เสียดีก็ดูหนังไทยดีบ่นกันอืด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 อ่ะ
ถูกป่ะ
สมมติว่าเอาง่ายๆพี่ทำบริษัทอีเวนต์
ฮะ
พี่จัดงานอีเวนต์มาพี่ไป ต้องไปการประมูลงานชิ้นนี้กับ
ค่ะ
บริษัทคู่แข่งแล้วบังเอิญว่ามีคนของพี่ไปบอกกับอีกบริษัทหนึ่งทำงานเหมือนกับพี่เลยและพี่มั่นใจว่าเป็นงานของพี่พี่รู้สึกอย่างไรครับ
อืมอืม
โอ้โห
พี่ก็อารมณ์เสียนะแล้วเคยมีจริงๆไม่มันเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วเขาก็จะพูดกันว่า
มันมีจริง
ไอเดียเหมือนกันได้ถ้าเป็นคนสร้างสรรค์คนจะรู้สึกว่าโอ้โหคิดอุตส่าห์คิดแทบตายคิดไปแล้วยังไงเอาของเราไปยำอะไรก็ไม่รู้
อืม
เละเทะใช่ไหมไอ้เรื่องค่าตอบแทนมันยังไม่เท่ากับความไม่ซื่อสัตย์อ่ะ
ต้องมี copyright ของแต่ละอันนะครับคนที่เขาทำขึ้นมา
อืม
อ่าใช่ใช่จริง
เขาต้องยอมที่จะให้อีกใช่
ต้นฉบับต้องยินยอมด้วย
เออมันก็พูดยากนะขนาดหนังสือเรียนเด็กยังก๊อปขายกันเลย
อืม
เออ
โอ้จริงเหรอ
ก็ที่มีปัญหาไงทุกอย่างคือเมื่อไหร่ที่ข้ามเส้นของความถูกต้องอะค่ะไปเอาสิทธิ์ของคนอื่นมาใช้เพื่อผลประโยชน์เอาว่าอันนั้นอะไม่ดี
อืม อืมอืม
อ้อมมองไปถึงอยู่ๆก็นึกถึงตอนที่ประเทศไทยถูกเรื่องลิขสิทธิ์ขโมยข้าว
โอ้โ
ที่
โอ
ห
จดลิขสิทธิ์ข้าวอะ
้ญี่ปุ่นเนี่ย
เราเสียใจไหมข้าวไทยอะ
ข้าว ข้าวไทยแท้
เออเราเสียใจไหมถามมาแค่เนี้ย
อืมอืม ก็ต้องเสียใจอยู่ดี
ๆเสียใจทั้งประเทศเลยนะ
ขนาดเราไม่ได้ปลูกนะแต่เรายังรู้สึกว่ามันคือข้าวไทยอะ
อืม
เศร้า
ผมว่าการทำอะไรผิดๆเนี่ยมันถ้าเกิดเรามีผลกระทบอะไรบ้างเนี่ยเรารู้สึกว่าเราไม่อยากทำแต่การอย่างเช่นการลักทรัพย์สินทางปัญญาอะไรที่ใช้ความมักง่ายเอาความสะดวกเราคิดว่าสะดวกให้ใช้ผลเขาอ้างว่าสะดวกเนี่ยทำกับ งานต่างๆที่คนอื่นเขาคิดมาโดยการก๊อปปี้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันส่งผลอะไรกับตัวเราอย่างแรกเลย มันไม่เห็นผลไม่ต้องมองอนาคตว่าจะผิดศีลอะไรนะ
แต่จริงๆอ่ะการที่เราทำอะไรแบบที่ได้มาง่ายๆอ่ะ
ค่ะ
เราไม่ได้สนใจว่ามันถูกหรือผิดเราก็จะติด
ใช่
แล้วบางทีเราอาจจะไม่เห็นค่าของมันแล้วมันก็จะ
โหลดทุกวันใช่ไหม ใช่
แทนที่
กลายเป็นขยะแบบ
เอาก็จริง
อ๋อ
ถมไปเรื่อยๆนึกออกป่ะ
เนี่ยฮะ
อย่างน้อยเป็นคนหยาบ
การที่อะไรที่มันบางทีอะไรที่มันได้มาง่ายๆเนี่ยเราจะรู้สึก
อุปนิสัยที่แบบว่าหยาบหยาบ
แทนที่จะรู้จักมรรคแปดของพระพุทธองค์รู้จักแต่มรรคง่าย
ว่า ใช่
อ่
ถูก
โอ้โห
าโอ้โห
โอ้โหข้อเดียวจังหนับ
มีตัวอย่างอะไรให้เห็นชัดๆไหมครับว่าการลักทรัพย์สินทางปัญญากับการลักทรัพย์ที่เป็นของเนี่ยเพราะว่ามันไม่เห็นเป็นนามธรรมเงี้ย
ขโมยบ่อยๆจนเป็นนิสัยมันจะทำอะไรที่ใหญ่ขึ้นน่ะ
อืม
เริ่มจากขโมยเวลาคนไม่รู้ทำอะไรคนจับไม่ได้นู่นนี่คนจับไม่ได้จับไม่ได้
อืม มันยิ่งเคยตัวใช่ไหม
แล้ว โอ้มันก็พอกพูน
ขโมยเวลา
มันเหมือน
ความแย่ๆ
นี่ชินนะขโมยเวลา
ได้คืบเอาศอก
เออ
ขโมยเวลานี่ชินนะอย่างเงี้ยอย่างเช่นบอกว่า
ชิน แล้วพอไม่รู้ตัวทุกวันนี้ยังไม่รู้ตัวกันเลยว่าเราได้ขโมยเวลาบริษัทด้วยข้ออ้างต่างๆนานาว่าเฮ้ยลงไปกินกาแฟแป๊บหนึ่งเฮ้ยลงไปดูแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวดูบุหรี่หน่อยเออเออ อันนั้นคือในแง่ของเวลาแล้วก็ประสิทธิภาพ ในตัวคนทำงานแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เห็นผลแบบชัดเหมือนกันนะอย่างถ้าต้องใช้อินเทอร์เน็ตที่มันแชร์กันอะใช้คอมในระดับองค์กรอะไรเงี้ยคุณเอาไปเล่นเกมเล่นเกมแต่คนนี้เขาจะส่งอีเมลหา
ค่ะ
อืม
ลูกค้าอย่างเงี้ยใช่ป่ะช้าดึงเวลาแล้วบางทีไอ้นี่ส่งแล้วหลุดไปอีกอะไรเงี้ยคือเสียงานเหมือน
ช้าลง ช้า
อันนี้จริง confirm
กันนะ
อันนี้ผมมองในแง่ถ้าเกิดมองในแง่ของงานนี่คือ
confirm ทำมา
เราถ้าเกิดเราทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดก็ถือว่าบริษัทก็ได้ประโยชน์รวมถึงหน้าที่ส่วนตัวเลยนะ
ค่ะ
อืม
หน้าที่ของครอบครัวคนเป็นพ่อก็อยากขโมยเวลาของลูกนะ
อะ
อืมอืมเหรอ
ยังไง
จริงๆบางคนพ่อก็ขโมยเวลาของลูกไงไปอยู่กับเพื่อนสังสรรค์กินเหล้า
อ๋อเวลาที่ควรจะให้กับลูกอืม
อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคนเราถ้าเกิดเรารู้ว่าเราทำหน้าที่อะไรและทำหน้าที่นั้นให้ดีที่สุดณ
อืมอืม
เวลานั้นก็ถือว่าเราไม่ลักทรัพย์ของใครเหมือนกันนะ
คือแสดงว่าเราต้องซื่อสัตย์
ใช่ป่ะเออ
ซื่อสัตย์ต่อ
อืม
ตัวเองแล้วคนอื่น
ตนเองและผู้อื่น
แล้วถ้า จะงงๆว่าทำไอ้นี่ถูกหรือไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยคือ
ใจนะ
ยังไม่ต้องไปถามที่ไหนอ่ะเมื่อไหร่ที่ตัวเองเราอะ
ถามใจตัวเอง
อืม
รู้สึกว่าเอ๊ะ
ตะขิดตะขวงใจขึ้นมา
รู้สึกว่า
ใช่คือถ้ามัน
เองนะ
ละอายละอาย
ถูกมันคือต้องถูกแล้วอะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แบบเอ๊ะหรือเปล่าแล้วก็จะไปถึงข้ออ้างที่มีให้กับตัวเองว่าถูกมั้ง <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
แต่ต้องคิดแบบไม่เข้าข้างตัวเองด้วยนะคะบางคนเพราะว่าบางคนก็ทำไม่ดีจนเป็นนิสัย
อืม
อืม
ทำเท่าไหร่ทำเท่าไหร่ก็ไม่รู้หรอกว่าอันนี้มันผิดหรือมันไม่
หายผลนะเนอะ
อืม
ควรเพราะว่าอ้างมาอย่างนี้มาตั้งแต่ต้นหรือบางทีก็อาจจะอ้างบอกว่าก็ไม่รู้ไม่มีใครบอก
อืม
อืม
นี่บอกแล้วนะ
เออ
เออ
ก็เหมือนกับว่ายกตัวอย่างอย่าง ถ้าเกิดเราหิวมากๆเลยไม่ไหวแล้วเห็นอาหารอยู่ตรงหน้า
อืม
จำเป็นต้องกินเพื่อดำรงชีพผิดไหมผิดครับ
อาหารของใคร
อาหารของคนอื่นครับ
ผิดค่ะ
ผิด
ผิดไหม
ผิด
คือเจ้าของเขายังไม่อนุญาต
ต้องถามตัวเองนะว่าผิดไหมผิดผิดไหมครับ
ถ้าเจ้าของอนุญาตก็ไม่ผิดหรอกแต่ถ้าเจ้าของไม่อนุญาต
ถ้าเจ้าของไม่อนุญาต
ถ้าเกิดเจ้าของไม่อนุญาต
เออผิดแน่นอน
เราจำเป็นต้องขโมยกินอ่ะผิดไหมเพื่อดำรงชีพตัวเองผิดไหม
สมมุติถ้ามีของไหว้เจ้าวางอยู่เราไปขโมยมาทำไมเรากลัวเจ้าอะ
ก็คือเราเพราะเรารู้สึกว่ามันมีเจ้าของ
ก็แสดงว่าผิด
รู้สึกมีเจ้าของ
ไง
เพราะฉะนั้น
เหมือนกันของที่ตั้งไว้มันก็ต้องมีเจ้าของข้าว
ไอ้พวกของ
ฉันใดก็ฉันนั้นทรัพย์สินทาง
มันไม่เดินมาเองอ่ะ
ไอ้ของที่มีลิขสิทธิ์
ปัญญาเหมือนกัน
ยังไงมันเหมือนอะไรสมมติว่าเพลงขโมยเพลงเงี้ย
ขโมยไป
ก็เหมือนข้าวจานนั้นใช่ไหม
ก็แสดงว่า
อยู่พัฒนา
เอาเพลง
เราหิวทางหู
ใช่
เพลงเท่ากับข้าว อยากขโมยเพลงคือโหลดเท่ากับการขโมยกินข้าว
เราหิวทางหู
หิวทางหูขโมยทางปากเงี้ยมันก็เหมือนกันนะขโมยทางหูกับทางปากอะ
หูมัน หูมันหิว
อืม หูมันหิว
หูมันหิว
แต่ว่าเจ้าของเขาไม่ได้ให้หูเราฟัง <laughs>
ไม่ให้เพลงเราฟัง
ไม่ได้ให้อนุญาตให้เราฟัง
เนี่ยเราคิดหลักง่ายๆว่าถ้าเกิดเรา เปลี่ยนจากหิวทางท้องหิวทางปากเนี่ยไปหิวทางหูหิวทางตาหรือหิวทางอะไรก็แล้วแต่โดยที่เจ้าของไม่ให้ถือว่าผิด
ผิวทางไหนก็ได้มัน apply ได้หมด
หรือไปแอบถ้ำมองเขาอะ
อย่ามาสูตรอะไรนะฉันไม่อนุญาต
โอ้ยใจร้ายขอดมนิดหน่อยก็ไม่ได้
ไม่พูดเล่น
เออเหมือนพวกถ้ำมองนั่นก็น่าจะผิดนะ
อ่ะผิดไงถ้ามอง
เพราะว่าไปแอบดูเขา
ไม่ให้ดูอ่ะ
เจ้าของไม่อนุญาตให้ดูถูก
ไม่เขาไม่ให้ดูอย่างเงี้ยไปลัก
ก็
อันนั้นนะ
ขโมยดูของเขา
วันนี้ก็ถือว่าเราคุยกันค่อนข้างยากนะเพราะประเด็นการลักขโมยเนี่ยแน่นอนทุกคนรู้หมดแล้วแต่ว่ามันพัฒนาไปถึงว่าเทคโนโลยีมันทรัพย์สินทางปัญญาก็ลักขโมย่
เออ ใช
อะไร
กันโดยที่เราไม่รู้ตัว
ด้วยแล้วมองว่าลักขโมยคนจะเข้าใจแค่ว่าขโมยเงินขโมยของขโมยสิ่งที่จับต้องได้อันนั้นนะคือขโมย
อืม ใช่
ครับ
แต่ยังมีอีกหลายอย่างที่มันละเอียดนะคะซึ่ง
อืม
คือเราก็ไม่เคยรู้เหมือนกันถ้าไม่เจอหนังสือคุณสมบัติผู้ดี จะไม่รู้เลยมันคือการขโมยเวลา
<laughs> โชคดีจริงๆได้เล่มนี้มาทันแต่จริงๆแล้วก็คือคิดคิดเยอะๆนิดนึงอ่ะก่
ใช่
อนที่จะทำอะไรอ่ะพี่ว่าพอมันมีสติแล้วมันจะไม่เข้าข้างตัวเองไง
อืม
ก็จะมองสองด้านว่าเออมันถูกหรือไม่ถูกอะไรเงี้ย
เอออันนี้ดีคือ อย่างแรกเราไม่ต้องมีสติก่อนต้องถามตัวเองก่อนว่ามันผิดหรือไม่ผิดนะพี่
อืม ใช่
ว่าจะทำอะไรเราอย่าอ้างว่าสิ่งรอบตัวอะไรต่างๆทำให้บีบคั้นทำให้เราทำจริงๆแล้วเราอะแพ้ใจเราเองแพ้กิเลสเราเองมากกว่า
ถูก ถูก ถ้าวันนั้นคิดอีกสักนิดนึงก็จะไม่ทำ
นี่ก็เป็น ใช่ ก็จะไม่ทำ ก็แสดงว่าการคุยวันนี้เราอยากให้ เราคุยตามสำหรับผมเองนะตามภูมิปัญญาที่ผมมีนะครับ
อือฮึ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมได้อะไรบ้างก็ตาม
ดี
ใช่
แล้วแต่ศรัทธาเลยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
อ่ะก็ต่อไปของอ้อมเอง
ภูมิปัญญาน้อยต่อไปจะขับรถไปช่วยบอกคุณแม่ด้วยนะคะ <laughs> แม่จะได้ไม่ไปแจ้งความ
ของอยู่วันนี้จะเปลี่ยนแม่ใหม่เพราะว่าเบื่อตู้เย็นมาก
ใครมาทางไหนก็ไปทางนั้นละค่ะ
ยินดีที่รู้จักนะครับทุกคนสวัสดีครับ
ยินดีค่ะขอบคุณ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ดีจังเลยอ่ะ
โดยอุปนิสัยของปุถุชน ย่อมรักและหวงแหนในของที่เป็นของตนทุกคน การช่วงชิงแก่งแย่ง โดยวิสัยที่ไม่ถูกต้อง ย่อมสร้างความวุ่นวายและเดือดร้อน เพื่อความเป็นปกติสุข จึงควรมีเจตนางดเว้น ที่จะหยิบฉวยหรือครอบครองในสิ่งที่เจ้าของไม่ได้ประสงค์จะให้ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เป็นรูปธรรมหรือนามธรรมก็ตาม เพราะเป็นการทำอกุศล และอกุศลย่อมส่งผลเป็นทุกข์ในทุกกรณี ไม่มีข้อยกเว้นเป็นอื่นใดไปได้ ผู้มีสติสัมปชัญญะดีพอ ก็จะพึงรู้ในขณะนั้น ว่าจิตเป็นกุศลหรืออกุศล เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ควรละหรือควรเจริญ